Watch Da Film.
Will she be okay?
I'm your mom. It's my job to take care of you when you need me. And you need me.
You figured it out.
มันคือความรักของแม่ หรือเป็นแค่ความอำมหิต
You need me.
Run มัมอำมหิต หนังจิตวิทยาเขย่าขวัญเรื่องราวของเด็กสาวพิการที่ถูกเลี้ยงดูโดยแม่เพียงลำพังด้วยความรักการเอาใจใส่ และการดูแลอย่างทนุถนอม แต่เมื่อเธอโตขึ้นถึงวัยที่ต้องเข้ามหาวิทยาลัย เธอกลับพบความลับบางอย่างของแม่ ที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ซึ่งทางเดียวที่เธอจะหลุดพ้นได้ คือต้องหนีเท่านั้น ผลงานการกำกับของ Aneesh Chaganty ที่ได้ร่วมเขียนบทกับ Sev Ohanian สองคู่หูที่เคยฝากผลงานอันน่าทึ่งไว้ใน Searching ที่บอกเล่าเรื่องราวของพ่อตามหาลูกสาว ที่นำเสนอเรื่องราวผ่านหน้าจอคอมผ่านแอปต่างๆ อย่างสุดทึ่ง แต่ในครั้งนี้เขาจะพิสูจน์ให้เราเห็นกันว่า ตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถทำหนังเขย่าขวัญที่นำเสนอแบบดั้งเดิมได้ระทึกไม่แพ้กัน ร่วมเสิร์ฟความระทึกด้วยการแสดงนำของ Sarah Paulson เจ้าแม่หนังเขย่าขวัญที่เคยฝากผลงานอันน่าทึ่งเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น American Horror Story และล่าสุดใน Ratched ซึ่งในครั้งนี้เธอจะมารับบทเป็นไดแอนเชอร์แมนแม่ผู้ทุ่มเททุกอย่างเพื่อดูแลลูกสาวผู้พิการ แต่ด้วยความรักที่มากไปจนลูกของเธอแทบจะไม่มีชีวิตเป็นของตัวเอง เธอจะไม่ยอมให้ลูกของเธอหนีไปไหนอย่างแน่นอน
You figured it out.
ตามมาด้วยอีกหนึ่งนางเอกหน้าใหม่ที่จะพลิกโฉมวงการหนังเขย่าขวัญ Kiera Allen เด็กสาวที่พิการจริงๆ ใช้วีลแชร์ในชีวิตจริงมารับบทเป็นโคลอีเชอร์แมน
Am I a burden?
Sweetheart.
I could do more.
เด็กสาวที่เริ่มโตและเริ่มรู้สึกว่าความรักของแม่เนี่ยมันมากเกินไป จนมันเริ่มอึดอัดใจ และตัวเธอยังค้นพบความลับบางอย่างที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต จนเธออยากหนีออกไปจากภัยในครั้งนี้ จากคนที่เรียกว่า แม่ และเพื่อเป็นการต้อนรับการมาของ Run มัมอำมหิต เราจะพาทุกท่านไปพบกับ 13 หนังที่ต้อง Run ถ้าไม่ Run ก็ไม่รอด ไปชมกันครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรก Panic Room ผลงานการกำกับของเดวิดฟินเชอร์ที่ฝากผลงานคุ้นตาไว้มากมาย ทั้ง Seven Zodiac The Social Network Gone Girl ซึ่งเรื่องนี้นะครับเขาทำหนังระทึกขวัญนำแสดงโดยโจดี้ฟอสเตอร์และคริสเตนสจวต กับเรื่องราวของสองแม่ลูกที่ได้ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ ซึ่งที่บ้านนี้นะครับเจ้าของคนก่อนเนี่ยได้สร้างห้องลับเอาไว้ ทั้งสองแม่ลูกเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าพวกเขาจะต้องมาใช้ห้องนี้ แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเพราะดันมีโจรบุกเข้ามาทำให้ทั้งสองต้องใช้ห้องนี้เป็นทางหนีตาย แต่หารู้ไหมว่าห้องนี้นี่แหละคือสิ่งที่พวกโจรต้องการ
Hello?
เรื่องต่อมา When a Stranger Calls บอกเล่าเรื่องราวของสาวนักศึกษามหาวิทยาลัย ที่หาลำไพ่พิเศษด้วยการเป็นพี่เลี้ยงเด็กในบ้านของมหาเศรษฐีรายหนึ่ง ความจริงนะครับมันน่าจะเป็นงานที่ง่ายๆใช่ไหมแต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตัวเธอเนี่ยได้รับเสียงโทรศัพท์จากคนแปลกหน้า ที่ตอนแรกนะครับเธอนึกว่าโรคจิตธรรมดา แต่เสียงโทรศัพท์นั้นก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่อง และมันเริ่มแปลกขึ้นทุกที เพราะปลายสายนะครับเหมือนจะรู้ทุกความเคลื่อนไหวของเธอและปลายสายปริศนานั้นก็กำลังจะบุกเข้ามาในบ้านหลังนี้ทำให้เธอต้องหนีเอาชีวิตรอดพร้อมกับปกป้องเด็กๆให้ปลอดภัย ข้ามกลับมาหนังไทยบ้านเรากันบ้าง มันมีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่มันระทึกลุ้นและก็หนีเอาชีวิตรอดไม่แพ้หนังฝรั่งเรื่องอื่นๆเลย กับชื่อเรื่องว่าอำมหิตพิศวาสผลงานการกำกับของพี่ตัวศรัณยูวงศ์กระจ่างผู้ล่วงลับนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยได้ฝากผลงานการกำกับอันยอดเยี่ยม และได้โชว์ฝีไม้ลายมือในการแสดงเอาไว้อย่างน่าทึ่ง ร่วมแสดงโดยตั๊กบงกช เติ้ลตะวัน ปรางปรางทอง และก๊อฟเบญจพล กับเรื่องราวที่บอกเล่าถึงภัยอันตรายที่ผู้หญิงตัวคนเดียวนะครับต้องเจอเมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งได้มาดูหนังเพียงลำพัง และกำลังจะตกเป็นเหยื่อของหัวหน้าอาคารโรคจิต แน่นอนว่าเธอขัดขืน แต่มันเป็นการเปิดเกมไล่ล่าสุดระทึก เมื่อหัวหน้าอาคารนั้นสั่งปิดโรงหนัง เรียกลูกน้องไปตามหาหญิงคนนี้ทำให้เธอต้องหนีตายเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อในค่ำคืนอันแสนหฤโหด
That's the best Christmas present anyone's ever given me.
P2 เรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนวันคริสต์มาสเมื่อพนักงานออฟฟิศสาวคนหนึ่งต้องมาทำงานจนดึกจนดื่นในคืนวันคริสต์มาสและเมื่อเธอกลับบ้านเธอก็กดลิฟต์ลงมาชั้น P2 ความซวยก็เกิดขึ้นครับเพราะไอ้รถเจ้ากรรมเนี่ยดันสตาร์ทไม่ติดเสียอย่างนั้นมีหนำซ้ำเธอยังต้องเผชิญหน้ากับยามโรคจิตที่คลั่งไคล้ในตัวเธอเป็นอย่างมากทำให้เธอนะครับต้องหนีเอาชีวิตรอดจากเขากลายเป็นเกมแมวไล่จับหนูสุดระทึกที่ไม่ได้ระทึกแค่เนื้อเรื่องเท่านั้นนะครับคือทั้งเรื่องเนี่ยก็ระทึกเหลือเกินกลัวนางเอกเนี่ยจะเสื้อหลุดจริงๆ ต่อกันที่ Vacancy หนังเรื่องนี้นะครับนำแสดงโดยเคท แบคกินเซลและลุค วิลสันกับเรื่องราวของสองคู่สามีภรรยา ที่กำลังระหองระแหงกันได้เกิดรถเสียขึ้นมากลางทางทำให้เขาทั้งคู่เนี่ยจำใจต้องเข้าพักที่โรงแรมถูกๆแห่งหนึ่งแต่สภาพโรงแรมนั้นดูไม่ได้เลยแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพราะฝ่ายสามีเนี่ยได้เจอวิดีโอม้วนหนึ่งที่เป็นเหมือนหนังฆาตกรรมสุดสยองแต่มันดูจริงเกินกว่าหนังหรือที่เรียกว่า snuff film แต่ที่แปลกก็คือในสถานที่นั้นนะครับมันบังเอิญเหมือนกับห้องที่พวกเขากำลังอยู่เสียเหลือเกินและแน่นอนครับว่าพวกเขาคิดไม่ผิดเพราะพวกเขาทั้งคู่กำลังจะตกเป็นเหยื่ออันโอชะของการฆาตกรรมสุดโหดทำให้พวกเขาต้องหาทางหนีทีไล่ออกจากโรงแรมนรกแห่งนี้ให้ได้ก่อนที่มันจะกลายเป็นลานเชือดพวกเขาเสียเอง Eden Lake หนังเด็กเปรตเรื่องนี้นำแสดงโดยเคอรี่เรรี่และไมเคิลแฟสแบนเดอร์เรื่องราวของคู่รักที่ได้เดินทางไปเที่ยวที่ทะเลสาบแห่งหนึ่งแต่ดันบังเอิญเจอกับกลุ่มเด็กวัยรุ่นสุดป่วนที่ทำเสียงดังรบกวนการพักผ่อนอันสงบสุขของพวกเขาทั้งสองเนี่ยได้เริ่มมีปากเสียงกันทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยและนั่นนะครับมันคือบ่อกเกิดแห่งความหายนะเมื่อกลุ่มเด็กนั่นตามมาไล่ล่าหมายเอาชีวิตสองคู่รักนี้ The Strangers หนัง Home Invasion กับเรื่องราวที่อิงมาจากเค้าโครงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากอะไรกันแน่เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นในคืนหนึ่งเมื่อสองคู่รักที่เพิ่งช้ำใจเนื่องจากฝ่ายหญิงนะครับปฏิเสธคำขอแต่งงานจากฝ่ายชายทั้งคู่จึงตัดสินใจกลับบ้านแต่แล้วเรื่องราวมันก็ยิ่งเลวร้ายลงเพราะจู่ๆก็มีกลุ่มคนแปลกหน้าใส่หน้ากากพยายามคุกคามพวกเขา พวกมันไม่ได้ต้องการเงินไม่ได้ต้องการสิ่งของมีค่าใดๆแต่สิ่งเดียวที่พวกมันต้องการนะครับ คือชีวิตคนดูมาจนจบเรื่องนะครับก็ยังไม่รู้ว่าทำไมเหตุการณ์แบบนี้ถึงเกิดขึ้นจริงๆนั่นแหละพวกใส่หน้ากากได้ให้เหตุผลเดียวว่า เพราะคุณอยู่บ้าน
Why are you doing this to us? Because you were home.
The Collector เรื่องราวของอดีตโจรที่ได้ผันตัวมาเป็นคนซ่อมแซมบ้านแต่โชคชะตาก็เล่นตลกนะครับเมื่อภรรยาของเขาเนี่ยกลับมีหนี้ก้อนโตที่ต้องรีบจ่ายถ้าไม่ได้เงินภายในคืนนั้นเนี่ยภรรยาและลูกของเขาต้องเป็นอันตราย ทำให้ตัวเขานะครับจำเป็นต้องกลับไปเป็นโจรจำเป็นอีกครั้ง เขาจึงวางแผนปล้นบ้านที่เขาเพิ่งซ่อมแซมไป ที่เหมือนจะเป็นงานง่ายๆเพราะเขาคุ้นชินกับเส้นทางและบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี แต่มันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ เพราะในขณะที่เขากำลังจะเปิดตู้เซฟเพื่อโกยเงินออกมาเนี่ย กลับมีฆาตกรโรคจิตก็วางแผนเข้ามาในบ้านนี้เช่นกัน และที่สำคัญมันได้วางกับดักเอาไว้ทุกช่องทาง ปิดตายทุกทางออกทำให้โจรรายนี้ต้องหาทางหนีออกไปจากกับดักนรกนี้ให้ได้ ไม่งั้นนะครับเขาจะต้องตกไปเป็นของสะสมของฆาตกรโรคจิตรายนี้ หนังสูตรที่ล้อหนังสูตรและไปไกลกว่าหนังสูตรได้แบบบ้าบอมากๆกับเรื่อง The Cabin in the Woods ผลงานการกำกับของ Drew Goddard ร่วมเขียนบทกับ Joss Whedon ที่มีดาราคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างคริส เฮมเวิร์ธมาแสดงนำ หากหลายคนเคยดูหนังแนวเชือดหรือแนวไล่ล่าฆ่าฟันมานะครับคงจะคุ้นเคยกับพล็อตเรื่องราวแบบนี้มาเป็นอย่างดี กับเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่ไปเที่ยวเข้าพักที่กระท่อมกลางป่า และโดนไล่ฆ่าจากบางสิ่งหรือบางอย่าง มีตัวละคร character ที่ล็อกเอาไว้แล้ว ทั้งเด็กฉลาดนักกีฬาตัวโจ๊กผู้หญิงเซ็กซี่ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับมันก็เดินตามสูตรนั้นเป๊ะๆแต่ความเจ๋งของมันคือ มันจะมีบางจุดที่คุณคาดเดาไม่ได้ มันทั้งล้ำและไปไกลเกินกว่าที่เราคิดเยอะ โดยรวมแล้วมันก็เจ๋งมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญในตอนท้ายเรื่องวายป่วงแบบสุดๆ มาถึงเรื่องที่ 10 Hush ผลงานการกำกับของไมค์ ฟลานาแกนผู้กำกับยอดฝีมือที่กำกับหนังอย่าง Dr. Sleep และซีรีส์สุดร้อนอย่าง The Haunting of Hill House และ The Haunting of Bly Manor ใน Netflix เรื่องนี้นะครับเจ้าตัวได้ร่วมเขียนบทกับนักแสดงนำอย่างเคทซีเกิลในหนังพล็อตไม่ธรรมดา เพราะในเรื่องนี้นะครับนางเอกเป็นใบ้และหูหนวก แต่ต้องมาเอาชีวิตรอดจากชายนิรนาม ในเรื่องนี้นางเอกมีอาชีพเป็นนักเขียนที่อาศัยอยู่อย่างสันโดษในบ้านกลางป่ากลางเขา แต่อยู่มาวันหนึ่งก็มีแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามาในบ้านของเธอ จริงๆเขาสามารถฆ่าเธอเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เขาอยากเล่นกับเธออย่างสาสมใจเสียก่อน หลายคนคงจะคุ้นเคยและผ่านกันมาแล้วกับ Don't Breathe ผลงานการกำกับของเฟเด อัลวาเลสที่เคยฝากผลงานเอาไว้ใน Evil Dead มาในครั้งนี้เขาได้บอกเล่าเรื่องราวสุดตื่นเต้นชวนระทึกของกลุ่มโจรที่ได้เข้าไปปล้นบ้านชายแก่ตาบอด แต่ทุกอย่างนะครับมันก็ไม่เป็นอย่างที่พวกเขาคิด เพราะชายแก่คนนี้ไม่ใช่ง่อยๆนะครับ เพราะเขาคือชายแก่ที่โคตรอันตราย กลับกลายเป็นว่าพวกโจรต้องโดนไล่ฆ่าเสียเอง และทุกลมหายใจหมายถึงชีวิต ออกจากหนีตายบนโลกไปหนีตายในอวกาศกันบ้าง กับหนังไซไฟสยองขวัญ สั่นประสาท เป็นหนังม้ามืดที่ทั้งสนุก ระทึก ตื่นเต้นไม่ใช่เล่น กับหนังที่มีชื่อเรียกง่ายๆว่า Life นำแสดงโดยเจค จิลเลนฮอล ไลออน เรโนลส์และรีเบคก้า เฟอร์กูสัน กับเรื่องราวของทีมนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่บนสถานีนอกโลก พวกเขาเนี่ยได้ค้นพบกับสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวจากดาวอังคารทำให้ทั้งหมดนะครับได้ทำการกู้ชีพสิ่งมีชีวิตนี้อย่างสุดความสามารถ เพื่อค้นหาคำตอบของความลับอันยิ่งใหญ่ว่าบนดาวอังคารเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอยู่จริงหรือไม่ แต่การกระทำในครั้งนี้นะครับมันกลับส่งผลเสียเสียมากกว่า เพราะมันเป็นการปลุกชีพปีศาจร้ายที่โคตรอันตราย หมายฆ่าทุกสรรพชีวิตลูกเรือไร้ทางต่อกรทำได้แค่หนีเอาชีวิตรอดเท่านั้น
It says hide and seek. Are we really gonna play that? Everything okay?
มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้ว Ready or Not นี่ก็คืออีกหนังม้ามืดแห่งปีนะครับที่โคตรสนุกเลยนำแสดงโดยซามาร่าเวฟวิงที่ต้องบอกเลยว่าเธอสวยมากจริงๆ และยิ่งเธออยู่ในชุดเจ้าสาวด้วยแล้วนั้น จะว่ากันไปนะครับนักแสดงคนนี้เนี่ยบางมุมมีความละม้ายคล้ายกับมาร์โก ร็อบบี้เหมือนกัน ในเรื่องนี้นะครับบอกเล่าเรื่องราวของเจ้าสาวป้ายแดงที่เพิ่งเข้าพิธีวิวาห์ไปหมาดๆแต่ครอบครัวฝ่ายชายเนี่ยมีประเพณีประหลาดๆก็คือต้องเล่นเกมเสียก่อน ถึงจะยอมรับเป็นครอบครัวได้ซึ่งเกมที่เธอจับได้นะครับก็คือเกมซ่อนหา แต่มันไม่ใช่เกมซ่อนหาธรรมดานะครับ เพราะมันเป็นเกมซ่อนหาที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิต เจ้าสาวเป็นฝ่ายซ่อนญาติญาติเจ้าบ่าวเป็นฝ่ายหา ไม่สิ ต้องบอกว่าญาติญาติเจ้าบ่าวเนี่ยเป็นฝ่ายฆ่าต่างหาก เกมไล่ล่าสุดโหดจึงเริ่มขึ้น และช่วงหลังๆนะครับมันยิ่งบ้าดีเดือดและสะใจแบบสุดๆและในปี 2020 นี้ เตรียมพบกับผลงานเขย่าขวัญสุดระทึกครั้งใหม่ ที่เปิดตัวด้วยคะแนนสูงถึง 100%เต็มจากเว็บ Rotten Tomatoes เคยมีคำกล่าวไว้ว่า คนเราไม่สามารถหนีพ้นจากความรักของแม่ได้สำหรับบางคนอาจเป็นคำปลอบโยน แต่สำหรับโคลอีคำว่ารักอาจเป็นความอำมหิต เมื่อไดแอนผู้เป็นแม่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อดูแลลูกสาวผู้พิการ เลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียว บงการทุกอย่างทุกความเคลื่อนไหว และเมื่อโคลอี้โตขึ้นพร้อมจะเข้ามหาวิทยาลัย เธอกลับรู้สึกว่ามันมากเกินไป และเธอได้ค้นพบความลับที่ทำให้เธอต้องอ้าปากค้าง ทางเดียวที่เธอทำได้ก็คือต้องหนีให้พ้น เตรียมพบกับเรื่องราวแสนระทึกครั้งนี้ได้ใน Run มัมอำมหิต และสำหรับคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่มาถึงท้ายคลิปนี้นะครับ เรามีของขวัญเล็กๆน้อยๆจะมอบให้ เป็นเสื้อจากหนัง Run มัมอำมหิตจำนวน 10 รางวัล เพียงทำตามกติกาง่ายๆนะครับ เขียนคอมเมนต์ลงบนช่องทางที่คุณได้ดูคลิปนี้ ว่าคุณประทับใจหนังเรื่องไหนที่สุดในลิสต์นี้ เหตุผลเพราะอะไร คอมเมนต์ไหนถูกใจทางเรานะครับ ก็เตรียมรับรางวัลไปเลย ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนทั้งบนช่องทาง Facebook และ YouTube สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับบาย